สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา ได้พา FC มาตามแนวทาง ของปู่72นะครับ เพื่อหาตัวเลข ดีๆนะครับฝากตอน FC เฮานะครับ ตอนนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงวัด ปู่72เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องเฮา FC ทุกท่านนะครับเข้าไปติดตามแนวทางตัวเลข ว่าปู่สิให้ตัวใดวิ่งตัวใดนะครับสำหรับสายวิ่งสายแลนเฮา ขอกลับเรียนเชิญพี่น้องเฮาไปติดตามแนวทาง พร้อมกันครับ
สการค่ะ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะพาแฟนคลับมาตามแนวทางต่องวดค่ะปู่
อันนี้เขาเฮ็ดสูตรใหม่มาแล้วนี่แก่แล้ว
สูตรใหม่บ่ค่ะเป็นสูตรใหม่เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นใหม่ ใหม่เลย
เพราะอ๋อคือว่าสูตรเก่านี่บ่เอามาใส่แล้ว
ถ้าในรถก็คือ ทิ่มไปได้นะทิ่มแก่ไหมถ้า
อ๋อ
แก
รอแต่จังหวะมันหลุดเนี่ยนะรอนั่นไป
อ๋อเพราะว่า
แม่นมันหลายกว่าแล้ว
มันหลายงวดโพด
แม่น
อืม
<laughs> จะรอมันหลุดนี่เห็นป่ะ
ค่ะ
ก็ มาหันกับบ่นั่นไปเด้ คือนี่ส่วนที่เขาให้วิ่งนะ2 กับ 3เนี่ยเขามัน
ค่ะ
คือสูตรใหม่มันจะมันนะ อันนี้มันโดนแล้วนะยังวันนี่
เออตัวแม่นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่เพราะว่ามันหลุดรอบหันแม่นบ่ค่ะ
มันบอลเด้สูตรนี้บ้านหลุดเทียเด้เขาเลยมาแกะสูตรใหม่มาเพิ่มอยู่นี่คือสูตรนี้นี่
โอ้
กับสูตรอันที่4กับ3กับ4นะ3กับ4มาหันมันกับมา6 6กับ 7นะ
อ๋อๆค่ะ ค่ะค่ะ
คือสูตรนั้นน้องสำรองไว้แล้วสูตรนั้น
อ๋อพอสูตรนี้หลุดแล้วบัดนี้ก็เลย
คือสูตรนี้มันลดบัตร แม่นก็เลยหาสูตรใหม่เปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่ ค่ะ
หลุดแล้ว
ครับ
คือนี่มันได้สองสูตรมาเราไปมาสูตรนี้ลดมันก็ลดไปเลย
ค่ะ
ครับ
เพื่อนวิ่งเขาให้วิ่งนี่บ่ได้มีให้ใส่2กับ3หัน
ค่ะแม่นค่ะ
อ
ถ้ามี
ื
แม่น
ตัวใส่คือใส่คือเขาจับ
มครับ
ค่ะ
แต่สูตรที่มันนะ
ค่ะ
เขาไปวิ่งสูตรนี่ นี่ว่านี่วิ่งได้แล้วนี่เดินได้คือ7กับ8นี่เดินแล้ว บนล่าง
เด่น
แมน
วิ่ง7 8บนล่างนะคะ
ติด ถ้าเลขได้ลดนั่น มันมีนั่นมันเบิ่งง่ายนะถ้าได้ลด
เอาการเลยนะคะเนาะคันหลุด
แมน คือรอจังหวะมันลด
เด่นทั้งสองตัวเลยแม่นบ่คะ
เด่น ตัวหนึ่งอาจเด่นบนตัวหนึ่งอาจไปล่างนะเจ้านี่
สรุปแล้วมันก็เป็นเด่นทั้งสอง
อืม
แม่นเด่นสอง
ล่างบน
บนล่าง
ครับบนล่าง
ค่ะค่ะ
ก็เจ็ดกับงามงวดนี้แล้วมันจะเอาคนนะ
แม่นบ่ค่ะเก็ตนี่ล่ะแม่นบ่
<laughs> แม่น
อืมฮึ มันสิกลับมาหลอกคนบ่ปู่
แม่น
อืม บักเก็ตนี่ล่ะติ
ก็คือเป็นสูตรใหม่นะคะเนาะตัวนี้ เป็นสูตรใหม่จับสูตรใหม่แล้ว
สูตรใหม่เดี๋ยวเบิ่งนั่นเขาจังสิ ให้อย่างละสองคู่บนสองล่างสองบัน
อ๋อให้น้อยลงเลย
แม่น
บ่ให้หลายคู่นะคะเนาะ
นี่รู้แล้วคือเนี่ย บนล่างอาจจะมีเห็นงวดนี่
อ๋อ คือว่าเขาจับสูตรใหม่นี่
ในนี่นะ แมน
น่าจะแตกทั้งบนทั้งล่างเลยแมันบ่งวดนี้
แมน
เป็นสูตรใหม่ได้ไหมครับ
สูตรใหม่
เพราะว่า
เริ่มวันที่1 มิถุนายน
แมน แมน
65นี่แม่นบ่ครับ
แมนสูตรใหม่
โอ้สูตรใหม่เด้อ FC เฮา
ป้ายแดงป้ายแดงข้างบนเลยเนี่ย
อ๋อ
ป้ายแดงป้ายแดงเด้อ FC ปูว่าเป็นสูตรใหม่เริ่มงวดวันที่1มิถุนายน
<laughs> ป้ายแดงเลยนะคะ
เพ
2565
ราะสูต
ป้ายแดงสูตรใหม่ป้ายแดงปูว่า
รนี้มันคนรู้หลายคนเห็นหลายนะ ก็คือพร้อมที่จะลดยังวายอยู่นะมันมาหลายอีหลีเด้30กว่างวดละ
อืม ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
มาแต่ผลเนี่ย ถ้ามันลดนี่มันก็สิไข่นะมันบ่ลดจะเพียบาทนะตั้งแต่เห็นป่ะ ตั้งแต่มานี่
ค่ะให้มันหลุดมันหลุดแล้วแล้วบัด
ครับ
มันลดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลดแล้วก็คือลดมาแค่แต้มเดียวไอ้มันเนี่ยลดมา6เห็นป่ะมันมา 6 มันสิลดมาแต้มนึงนะถ้าสูตรอันได้ลดมันสิลดแต้มเดียว
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ ก็คือว่าถ้ามันหลุดหลุดแล้วนะคะเนาะ
สูตรใหม่ป้ายแดง
คือผู้ใดมีโต เด่นตัวดีนั่นจับใส่เลย8กับ7งวดนี่
อืมถือว่าพี่น้องได้เลขวิ่งมาหนึ่งจังสี่ก็ 81 87อัน17ไปเลย
แม่ ได้งวดนี้
ค่ะ โอ้ได้เลยนะคะเนาะ
ครับ
ครับ
ปูเด่น
8117ก็ได้
ให้จับ7กับ8ไว้งวดนี้มาหันเขาก็บอกจับ2กับ3
ค่ะ ค่ะเอา
หมายว่าปูมักเทิงล่างเทิงบนแม่นบ่ครับ
แม่น
อาจสิติดล่างติดบน
แม่นเป็นซั่นละ
โอ
เอาปูว่างวดนี้นะคะ
้ครับ
อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เนาะเพราะว่าปูเฮ็ดสูตรใหม่ออกมาแล้วนะคะ
สูตรใหม่ป้ายแดงว่าซั่นปูว่า
อ๋อ ค่ะอันนี้เอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เลขตาราง สามารถประกบคู่กันคือเก่าได้บ่ค่ะปู
ได้
อ๋อ
ไปจับแต่แน่ๆ จะมีสูตรละโต อย่างกี่ไรนะ
อืม อืม
ยังขี้ลายมีสูตรละตัวแน่นะคะเนาะ
แม่น
ครับ
สมมุติแต่มาเขาก็เฮ็ดสูตรละตัวเห็นปะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คืออันนี้มันลดมันก็สิลดไปเลยนะมันลดบ่
แม่น
ค่ะ
เข้า
2 มา0มางวดที่แล้ว
อืม
ลดศูนย์
เนาะปู
ค่ะ
ลดศูนย์หนึ่ง
แล้วบาดนี้งวดนี้งวดประจำวันที่1มิถุนายนนี่ สูตร1 8กับ9เนาะปู
แม่น
สูตร2 7กับ2สูตร3 0กับ1โอ้สูตร3นี่0ยังมาอยู่เนาะปูเนาะ
แม่นจะมาให้เห็น
ค่ะ
สูตรละโตอย่างที่ไร
แต่ละสูตร อาจสิมาสูตรละตัวก็ได้ปูว่า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ เนาะปูว่า ล่อนะคะ ในโค้งต่อไปนะคะ ปูสีจับให้บนสองคู่ล่างสองคู่นะคะ คือปูสีเอา ให้ว่าหลายตู่พี่น้องสีเอาแขนแขนให้เลยนะคะ เนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ
ครับ
เลขวิ่งนี่บนล่างนะคะ เนาะปูว่า7กับ8นี่เด่นนะคะ ระหว่าง7กับ8นี่ สีมีตัวใดตัวหนึ่งอยู่บนตัวหนึ่งสีอยู่ล่างนะคะ เนาะ
สรุปแล้วก็คือว่า8กับ7 เด่นเทิงสองเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อ FC เฮา
เป็นจังไดก็ค่ะ ปูคือว่าเลขขันน้ำมนต์ไทบ้านเพิ่นได้หลายค่ะ
ว่ามันจะนั่นผ่านมาแล้วอย่าไปว่าไปถ้าที่บอก
อื
อืม
ม
<laughs> คือเอาไปเลยนะ
เอาไม้เล่นบ่
เอา
แม่น
ค่ะ
ไม่เลย
คือผ่านมาแล้วอย่าไปรีขึ้น
เอา เอาบ่ต้องรีแต่ว่าก็ได้
ปูว่า
<laughs> คือเดินหน้าเรื่อยๆเฮานะเฮ็ดปัจจุบัน
อีหลีติปู อืม เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดเนาะปูเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันผ่านมาแล้วแก้นะเฮา
ครับครับครับ
อืม
แก้ไขนะเฮาบ่
ค่ะ
มังนั้น
เอาชัดเจนเนาะ FC
แต่บ่ได้มาถ่ายขันน้ำมนต์เนาะปูเนาะโค้งสุดท้ายบ่ได้มา
มื้อบุญเดือน6เพ็งบ่ปู่
แม่น
โอ้
บ่ได้มาถ่าย
ครับ
บ่ได้มาถ่ายเนาะพี่น้องเลขขันน้ำมนต์นะคะ
มันก็บ่ใครนั่นเอาเลขนะเลข ก็มานะ
ครับ
คือว่าถ้ามันออกกันหลุดคนแล้วมันก็สิเข้านะ
อืม
งวดนี้คนที่ถูกเลขหลายอยู่
อืม
งวดนี้แม่นบ่ค่ะสิถูกหลายอยู่
งวดวันที่1นี่แม่นบ่ปู่เพราะว่าสูตรใหม่ป้ายแดง
แม่น ป้ายแดงแล้วก็
อืมครับครับครับ
แต่ละอาจารย์มันก็นั่นแล้วถ้าเลขได้ลดนี่
ค่ะ
ถ้าเลขได้ลดมันเฮ็ดง่ายนะ
อืม
บัดนี้
อืม
ค่ะ
ถ้าเลขบ่ลดนี่มันความที่จะลดเด้
เอาปูว่างวดวันที่1มิถุนายนนี่คนสิถูกหลายนะคะเนาะปูว่า ถูกหลายแน่นะคะเนาะ
อืมโอ้สาธุเนาะ
ปูว่าสิมาทั้งบนทั้งล่างล่ะอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ปู่
เพราะว่า แกะสูตรใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าสูตรเก่าเฮาสูตรที่3มันได้หลุดไปนะคะ ปูแกะใหม่แล้วนะคะ ปูสิแกะให้หาได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้มีโชคมีลาภนำกัน เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะเอาค่ะแคปหน้าจอนะคะเนาะ
ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ชัดเจนอยู่เนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางนะคะ
มาปู่เพื่อเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่1มิถุนายน2565ปูเน้นไปที่8กับ7นะครับอาจสิมาบนมาล่างเลยปูว่า8กับ7นะครับ ครับเป็นจังไดเนาะหลังจากได้รับชมรับฟังแนวทางจากปู่72เขาแล้ว ครับแนวทางตัวเลข งวดประจำวันที่1มิถุนา2565ที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะ ก็หวังว่า FC ทุกท่านคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยง นะครับพี่น้องเฮาครับแคปหน้าจอไว้พิจารณา ครับตัวเลข ของปู่72เฮานะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งทุกท่านสวัสดีครับ